ซาร่า สวัสดีครับมาพบผมโต้งกันเบสสมิทแคทคนเดิมคนนี้เช่นเคยนะอ่ะเริ่มยังไงดี เอาเป็นว่าไซก้าเนี่ยนะฮะไซก้าสิบสองเวอร์ชันศูนย์สามศูนย์กระบอกเนี้ยกับอีกอันก็คือโมลอตเวปเปอร์สิบสองนะ มีพี่ๆน้องๆหลายๆคนเลยถามมาว่า ผมจะนำไซก้าหรือโมลอตตัวเดิมๆเนี่ยไปลงแข่ง ไอ พี เอส ซี หรือลูกซองรณยุทธ์ได้ไหม บอกเลยว่าได้นะรุ่น Open เนี่ยก็คือเป็นพวก Max Feed ก็เป็นรุ่น Open หมดอย่างเช่น เดีย เอ็ม เค อะไรพวกนี้ก็ต้องเป็นลงรุ่น Open นะ มันได้นะเพียงแต่ การที่จะนำไปลงเนี่ย คุณจะต้องทำให้มันสุดก็คือ custom หรือว่า test ปืนจนมันสามารถรับลูกได้ทุกรูปแบบนะฮะแต่ถ้าหากว่า ไม่ไหวก็เราอาจจะต้องไปซื้อพวกปืน custom แบบพวกสำนักแต่งโหดๆอย่างพวก Resident Arm เนี่ยที่ว่าเขาไปแข่ง World Shoot เอาไปลงแล้วก็คว้าแชมป์โลกแชมป์อะไรเลยนะฮะ ก็เป็นการนำโมลอตเวปเปอร์สิบสองหรือไซก้าสิบสองเนี่ยไปแต่งนะเข้าไปดูในเว็บเขาได้นะฮะแต่ถ้าเราทุนไม่หนาขนาดนั้นนะฮะ เราก็นำไซก้าหรือโมลอตเดิมๆของเราเนี่ย มาทำการ test นะว่าเราสามารถที่จะเคี้ยวได้ทุกลูกหรือเปล่าแม็กเรา feed ดีไหมอะไรอย่างนี้นะโดยการ ผมเริ่มจากนี่นะโจทย์ผมเลยเพราะผมก็อยากเอาปืนผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไปลงแข่งนะว่าอยากจะทำให้มันยิงได้ทุกลูกลูกนี้เลยฮะ กระสุน ซาร่านะ made in Lithuania นะฮะ ที่แบบมีขายเยอะเลยในบ้านเราเป็น ไอ พี เอส ซี line ซึ่งมันเป็นกระสุน low recoil นะฮะนี่นะ low recoil ซึ่ง มันเป็นกระสุนที่ recoil เบาอ่ะมันอาจจะไม่อาจจะมันมีปัญหาในการป้อนลูกการ overrate ปืนเลยนะ ซึ่งจากเห็นได้จากในคลิปเนี่ย กระสุนบางนัดก็ดูแล้วถึง ถึงผลักกระสุนออกไปได้นะเตะปลอกไปได้แต่มันดูไม่แรงพอนะแล้วก็บางนัดก็มีการคาบปลอกเลยทีเดียวนะครับ
นี่นะฮะกำลังจะซอยยิกยิกนิ้วเหนียวว่าวกันไปเลยทีเดียวนะ
ผมก็คิดไม่ตกเอ๊ะทำยังไงคือถ้าคิดอะไรไม่ออก ทุกคนเลยปืนแข่งเนี่ยนะเขาจะแก้ไขโดยการ นี่นะขยายท่อแก๊สนะฮะโดยการเจาะให้แก๊สมันกินแก๊สเพิ่มเข้าไปนะแต่อันนี้มันควรจะเป็นวิธีการสุดท้ายนะเพราะว่าเวลาเราเจอลูกแรงๆเนี่ยปืนเราก็จะรับ pressure ที่สูงกว่าเดิมนะฮะถ้าเกิดเราสามารถแก้ไขมันได้โดยที่ไม่ต้องเจาะท่อแก๊สเพิ่มเนี่ยแล้วปืนเรากินลูกเบาๆเนี่ยก็แปลว่า ลูกที่หนักกว่านี้นะอย่างเช่นเนี่ย เลมิงตัน อะไรรอเยลอะไรพวกนี้พวกนี้สบายหมดนะฮะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นลูก buckshot ด้วยอันนี้มันเป็นลูกปลายนะขอโทษนะผมไม่ได้บอกเป็นกระสุนลูกปลายลูก birdshot นะมันจะ จริงคือเรียกคนละแบบเดี๋ยวค่อยทำคอนเทนต์แยกเรื่องลูกซองนะเพราะว่าถามกันมาเยอะเหมือนกันเรียกผิดเรียกถูกนะมีความเชื่อผิดๆผมก็เคยเชื่ออย่างนั้นมาก่อนนะครับเอาละครับแล้วครั้งแรกที่ยิงไปเนี่ย ผมเนี่ยคิดไม่ตกเลยวันแรกเข้าไปซัด แบบ ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็บอกมาว่าโอ้โหไซก้าถ้าเจอลูกนี้ไปนี่ น่าจะเรียบร้อยซึ่งก็เรียบร้อยจริงๆนะฮะมีการอาการแม็กฟีดอาการแม็กฟีดไม่มีนะมีอาการคือมันถอยสุดแล้วแหละแต่ว่า มันไม่สามารถเตะปอกออกมาได้ผมก็เลยมา นั่งคิดนอนทำทั้งคืน แก้ทั้งคืนจนยันเช้าเลยนะสุดท้ายก็แก้ได้นะโดยการ คือตัวนี้นะมันดันแจ็คพอตตรงที่ขอล้างมันทำมาเหนียวเกินไปนะฮะมัน extractor เนี่ย ทำมาแบบแข็งเกินไปผมก็เลยทำให้มันอ่อนลงโดยการเกียร์สปริงออกหน่อยแล้วก็ปรับองศามันนิดนึงนะ คือเรื่องพวกนี้ถ้าเราเราแก้ไม่ถูกเนี่ยบางที เราแก้โดยการไปเพิ่ม pressure เพิ่มแก๊ส หรือไม่ก็ ไปรับลูกแรง มันเป็นการแก้ที่ยังไม่ตรงจุดนะฮะมันไม่สามารถทำให้ปืนเรารับกับกระสุนได้ทุกแบบคือปืนลูกซอง automatic ที่ดีเนี่ยโดยเฉพาะปืนที่เป็นแก๊ส operate เนี่ย มันควรจะ operate มันได้ด้วยตัวมันเองนะครับ หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า <laughs> พูดจนหมาเห่าเลยนะตัวอีกตัวนึงก็คือเป็น Molot Vepr สิบสองฮะอ่ะผมลืมให้ดูแม็ก อ่า อันนี้แม็กไซก้านะฮะใส่กับโมลอตได้นะอาจจะต้องแต่งนิดนึง นะครับ อ่านี่ค้างสไลด์นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะปืนเคลียร์มาเรียบร้อยแล้วนะ งั้นจะมาเปุ้งปั้งอะไรนะฮะ แล้วก็มันก็ใส่ในไซก้าได้ด้วยนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็แม็กของมันเองเลยนี่นะ อ่ะอยากรู้ว่าค้างไม่ค้าง นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป เกี่ยววิธีแต่งแม็กไซก้าแล้วกันนะเพราะหลายๆคนก็ได้ไปแล้วมันมีอาการที่ว่าแข็งเกินไปแล้วก็ตรงพันท้ายด้วยนะเดี๋ยวมีพี่คนนึงถามมาเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการปรับแต่งให้มัน flow ขึ้นนะฮะแบบ กดด้วยมือออกเลยอย่างของผมเนี่ยกดทีเดียวออกเนี่ย เห็นไหม นะครับสุดท้ายหลังจากที่แก้อยู่ทั้งคืนนะถ่ายภาพช้ามาดู super slow motion มานั่งวิเคราะห์แยกแยะนะฮะจนเนี่ยรุ่งเช้าวันใหม่ทนไม่ไหวลุกขึ้นไปยิง โดยใช้กระสุนนี่เลยนะนี่กระสุนซาร่านี่นะที่เหลืออยู่ ก็ยิงออกทุกนัดแบบ เตะปลอกได้แรงด้วยนะฮะคือ ปืนที่ดีเนี่ย ถ้าเกิดมันเตะปลอกเนี่ยไม่ใช่ว่าเตะนิดนึงแล้วออกอันนั้นมีสิทธิ์นะอันนี้เตะเบา มีสิทธิ์ที่จะแจมได้นะถ้าเกิดมันเจอลูกที่เบากว่านี้เราเราประทับไม่แน่นกว่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะแจมได้เพราะฉะนั้นการเตะปลอกเนี่ยมันควรจะเตะไปไกลโดยเฉพาะไซก้ากับโมลอตเวปเพอร์เนี่ยการเตะปลอกเขาจะแปลกนะฮะเขาจะเขาจะไม่เตะไปข้างๆเขาจะเตะไปข้างหน้านะ เออแปลกเหมือนกันถ้าเกิดยิงทุกลูกเตะทุกลูกไปข้างหน้านี่ก็แปลว่าปืนทำงานได้ดีนะครับ ซึ่งพวกปืน custom พวกนี้นะเขาก็จะนำปืนเดิมๆเนี่ยไปทำการ test ทำการปรับแต่งจุดด้อยต่างๆนะฮะ ตอนที่ผมเล่นไซก้าแรกๆมีรุ่นพี่หลายๆคนเขาก็แซวกันเป็นมีมนะว่าไซก้ามันเป็นปืน custom นะเป็นปืนปกติปืน custom นี่คือทำมือแต่นี่หมายถึงว่าเราซื้อมาแล้วเราต้องทำมืออีกทีนึงนะเพื่อมันยิงได้อย่างยอดเยี่ยมแต่พอทำแล้วมันมันก็สุดยอดจริงๆว่ามันทนทานเนี่ยยิงได้รัวผมทดสอบโดยการ hip fire นะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เน้นเร็วไว้ก่อนนะ ยิงอีกนิดนึงก็เป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด แล้วนะฮะมาดูว่ามัน operate ได้ดีไหมนะซึ่ง มันก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ลูกนี้นะเป็นข้อสังเกตนิดนึงฮะ มันมีกระสุน หลายนัดเลยนะที่ผมผมมาวิเคราะห์ดูมันเป็นเพราะ dot ที่ผมติดนะมันมีน็อตยืดออกมา คือตรงช่องคลายปลอกนี่ไม่ควรจะมีเลยกั้นอยู่ไอ้ตรงนี้อาจจะมีสิทธิ์นะที่อาจจะติดแต่มันก็ค่อนข้างไกลแล้ว เพราะผมเห็นยิงมาหลายทีมันก็เตะออกด้านข้างหมดแล้วตอนนี้ครับ ครับและไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมต่อไปก็คงมีคลิป การการปรับแต่งทั้งการยิงไซก้าแล้วก็โมลอสเวปเพอร์สิบสองตัวนี้นะฮะ สองตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ นะครับมาให้ดูกันอีกแน่นอนนะครับเอาละครับขอบคุณครับ